มาตรงโซนผักสลัดวันนี้จะมาปลูกผักสลัดเพิ่มอีกก่อนเราจะไปปลูกกันใหม่ขอใส่ปุ๋ยให้ผักรถเก่ากันก่อนนะปกติที่ใส่โอก็จะใช้เป็นมูลไส้เดือนครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีสารอาหารเพียงพอและก็มีจุลินทรีย์อยู่อีกเพียบเลยหนึ่งถาดโอก็จะใส่อยู่ประมาณสักสองกำมือโรยตรงระหว่างต้นได้เลยใส่เยอะใส่น้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อผักเราเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเกิดเราลืมใส่ไปสักหนึ่งครั้งเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าผักของเราโตช้าและไม่ค่อยสู้แดดได้ดีด้วยครับน้ำหมักปลาก็อย่าลืมพ่นนะครับสามวันครั้งกำลังดีพอใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็มาปลูกผักสลัดกันโอก็จะเตรียมถาดไดโซทั้งหมดเจ็ดถาดถ้าเพื่อนๆไปสั่งซื้อถาดไดโซก็จะเป็นถาดไดโซที่ไซส์ใหญ่ที่สุดที่เราจะเอามาใช้ในการปลูกปกติถาดไดโซแบบนี้โอก็จะเคยปลูกแค่ผักสลัดมาอย่างเดียวยังไม่เคยปลูกผักอื่นเลยเพราะมีพี่ๆถามเข้ามาว่าปลูกกวางตุ้งคะน้าผักชีอะไรแบบนี้ได้บ้างไหมโอคิดว่าผักชีไม่ได้แน่นอนครับเพราะรากผักชีต้องลงลึกส่วนคะน้าก็น่าจะได้อยู่มั้งแต่ตัวกวางตุ้งเนี่ยอันนี้น่าสนใจใส่ดินให้เต็มๆถาดเสมอขอบไปเลยน่าจะปลูกได้อยู่อีกอย่างถาดมันสูงแค่เก้าเซนเองแต่ก็กลัวว่าจะลึกไม่พอของรากกวางตุ้งไว้เดี๋ยวโอมาลองปลูกแล้วทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าจะปลูกได้ไหมมีปัญหาอะไรบ้างรอกดติดตามได้เลยครับแต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นวันนี้มาปลูกกวางตุ้งลงกระถางก่อนโอจะใช้กระถางไซส์ประมาณแปดนิ้วห่างหายกับการปลูกกระถางเล็กแบบนี้ไปนานมากแล้วโอ๊คสั่งมาไว้เยอะด้วยนะเป็นร้อยใบเลยอะรอบนี้ก็เลยเอามาปลูกกวางตุ้งสักหน่อยแต่โอจะปลูกบนชั้นแบบนี้แล้วก็อยู่ใต้ค้างฟักทองคือจะให้ค้างฟักทองช่วยพรางแสงให้หน่อยเพราะว่าคราวที่แล้วที่ปลูกในกระถางแบบนี้แหละโดนแดดเต็มๆทั้งวันแล้วดินก็แห้งไวด้วยผักก็สู้แดดไม่ค่อยไหวเพราะแดดที่สวนโอ๊คคือแรงมากนครสวรรค์นะเนาะธรรมดาใกล้เส้นศูนย์สูตรก็เลยว่าจะปลูกแบบนี้อันนี้โอ๊คหย่อนเมล็ดลงไปก่อนนะครับกระถางละ สามถึงสี่ เมล็ดเดี๋ยวพอมันงอกก็ค่อยมาถอนต้นออกที่หลังเดี๋ยวพองอกเป็นใบแล้วจะมาให้ดูอีกทีครับ